ในเกมที่เสียก๊อตสิบห้า นาทีเสียบ้านอีก สาม ทางผมจะพลิกเกมกลับมาได้ยังไง ติดตามนี่ใน ROV จึ๋งปั๋ง โดยเกมนี้เกิดขึ้นในโหมด ซี โอ วี โหมดที่ผู้เล่นหลายคนต่างไม่อยากเข้ามาเล่น เพราะมีแต่ยอดมนุษย์ โดยผมถูกเลือกให้เล่นตำแหน่ง offlane และฮีโร่อย่าง Florentino ซึ่งเป็นทั้งตัวละครและตำแหน่งที่ผมเองไม่มั่นใจนัก โดยเริ่มเกมทีมเราได้ทำการ invade buff แดงฝั่งตรงข้าม ซึ่งได้ทั้ง buff และ kill จากป่าฝ่ายตรงข้าม
First blood!
รวมถึงยังชนะ fight มังกรตัวแรกแม้เราจะเสียมังกร
You have defeated an enemy.
ซึ่งก็ทำให้รูปเกมกลับมาอยู่ในมือเรา เกมออกนำที่สกอร์ หกต่อหนึ่ง ถ้ายังเก็บ kill ยีน่าทำให้เกมยิ่งออกนำเข้าไปอีก ถือเป็นสัญญาณที่ดีที่ฮีโร่บอส map อย่างฟอร์เรนไม่ถูกกดดันให้เล่นยาก และฮีโร่ที่มีความสามารถในการเล่นช่วงต้นเกมได้ดีอย่างบีโลมีอิสระในการเล่นที่สูงมากๆ ซึ่งด้วยรูปเกมที่นำขนาดนี้ทำให้ยีน่ายากจะรับเลนได้ไหว เป็นอีกครั้งที่บีโลมา gank และสามารถเก็บ kill ยีน่าไปได้ ซึ่งจากช็อตนี้ก็ทำให้เราได้ป้อมบนไปแบบฟรีๆทำให้เรามีอิสระในการไปเติมเลนทำเกมมากขึ้น และเป็นในช็อตที่ผมได้เคลียร์ก่อน และได้เห็นว่าเลนมังกรของเรากำลังจะพลาดท่าจึงตัดสินใจ teleport ลงไปช่วย เพราะเนื่องจากศัตรูหมด skill กับเพื่อนของเราไปเยอะมากๆ
Destroyed. Ultimate. Double kill. Triple kill. Shut down.
ซึ่งจากการตัดสินใจครั้งนี้ก็ทำให้เราสามารถเก็บ kill ประตูไปได้ถึง สี่ ตัว ซึ่งจากรูปเกมทั้งหมดก็ยังคงเป็นทีมเราที่กุมความได้เปรียบไว้ได้ เพราะในทุกครั้งที่เกิด fight จะเป็นทีมเราที่ชนะ fight เสมอ รูปเกมยังดำเนินต่อไป object ยังอยู่ในมือของเรา รูปเกมก็เหมือนจะดูดีทุกอย่าง แต่แล้วนาทีบาปก็เกิดขึ้นในวินาทีที่ สิบหก นาทีจุดสามศูนย์วิเป็นมิโลที่เข้าพลาด ผมจึงตัดสินใจเข้าไปรับเพราะในนาทีที่สำคัญขนาดนี้ หากเสีย jungle ไปก็การันตีว่าเสีย dark ร้อยเปอร์เซ็นต์จึงทำให้ผมที่รับสุดมากเกินไปต้องตายไปซะเองและทำให้ทีมของเราพลาด fight แพ้เสีย God Slayer สิบห้า นาที ซึ่งจากเหตุการณ์นี้ก็ทำให้รูปเกมกลับไปอยู่ในมือของฝั่งตรงข้ามทั้งหมด
Destroyed. Your tower has been destroyed. Your tower has been destroyed.
ซึ่งศัตรูก็เลยได้ว่าขึ้นบ้านได้อย่าง perfect มากๆ เพราะเนื่องจากเล็ง wave ไม่ได้ถึง สาม ทางพร้อมกัน และทีมเราต้องการบ้าน สี่ ต่อ ห้า แต่ไม่ว่าด้วยเหตุผลใดๆก็ตามแต่ ผมต้องทำให้เกมนี้ไม่จบลง
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated. Enemy legendary. You have defeated an enemy. Double kill.
ล้าหมดเหี้ยมาดิ
Triple kill. An enemy has
ซึ่งเราก็สามารถกันบ้านครั้งนี้ได้สำเร็จ ซึ่งนอกจาก skill play ความสามารถคีภายในทีม การเลือก build item ไม่เหมาะกับสถานการณ์ของเกมก็ถือเป็นสิ่งที่สำคัญ โดยที่เกมนี้ผมเลือก build item เป็นดาบอื่นเฮาต้านตีสี่ ดีเอจิไกอาร์โอดิน และดาบแดง โดยเหตุผลที่ผมเลือก build The Aegis มาแทนไอเทมยอดนิยมอย่าง Frost Cape เพราะเนื่องจากต้องการใช้ลด cooldown ซึ่ง The Aegis ให้ cooldown มากกว่า Frost Cape ถึง สิบเปอร์เซ็นต์เพราะเนื่องจากเกมนี้ฮีโร่เวทฝั่งตรงข้ามเป็นฮีโร่ประเภท poke อย่างไฮโน่ไอเทมต้านเวทอย่างทอยจึงดูไม่คุ้มนัก ผม จึงเลือก build ไอเทมต้านเวทอย่างไกอาร์ Standard ที่ได้ทำ movement speed ต้านทานเวท และ regen เอช พี ซึ่งแก้ทาง mage สาย poke ได้ดีมากๆ แต่ข้อเสียคือไม่มี cooldown จึงทำให้ถ้าหากต้องการออกไกอา cooldown จะไม่พอ ผมจึงจำเป็นต้องเลือก build ดีเอจิตมาก่อน ซึ่งนอกจากนี้ผมยังเลือก build ไอเทม damage อย่างดาบแดงเฟเรทูธมาแทนที่จะเลือก build ไอเทมแบบ full tank เพราะเนื่องจากฝั่งตรงข้ามมีฮีโร่อย่างทาจิและไฮยาเตะซึ่งเป็นฮีโร่ที่มีความสามารถในการโจมตีเป็น true damage ซึ่งหาก build full tank มาก็อาจจะไม่คุ้มนะ จึงเลือกออกดาบแดงมาเพื่อเร่ง damage ในการเก็บ kill และกันบ้าน ซึ่งก็เป็นอย่างที่เห็นทำให้เราสามารถกันบ้านได้ และพลิกกลับมาชนะ และนี่คือทั้งหมดของ ROV จึ๋งปั๋งฝากกดติดตามด้วยนะครับ สาระดีๆมีอีกเพียบ
Victory!